ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ไม่มีอะไรมันจะมาร้องและมาฟังครับ Come on I can't stone the past town baby good night I just want to make a make a make up คุณมองผมที่ข้างนอก แต่ไม่ได้ดูที่ข้างในข้างในใจผมคุณไม่ได้มองเข้ามา คุณมองแค่ข้างนอกและคุณไม่ตัดสินอะไรต่อเลยคุณมองแค่ข้างนอกแค่นั้นพอสดัดสะดุโอลี่ลินดาวไอคนที่นั่งรอเธอมาเป็นปีไม่สน เธอไม่สน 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 เธอสนแต่มันคนเดียวไอพวกที่ว่ามันชับหล่อชักกระชับปุยเมนคุณว่ามันหล่ออย่างกระชับปุย แต่ผมน่ะมันได้แค่อะไรตองกับวินแค่นั้นมันปาโดนฟอร์เมนไอคุณคิดว่าดี แต่คุณก็คิดว่าเขาดี แต่คุณไม่เคยสนใจอย่างอื่น ดูเขาที่หน้าตา ถ้าเขาหล่อก็เป็นคนดีเหรอผมถามแค่นั้นไอเราไม่หล่อแต่เราเป็นคนดีของสังคมทำดีมาตลอด ไม่เคยทำอะไรที่มันเจ็บช้ำหรือให้เธอทรมานเหมือนกับมันใจสั่งมาไอ้ควายน่ะบาดมาไอ้ควายน่ะบาดมาไอ้มึงน่ะบาดหมาไอ้ควายน่ะบาดหมาเมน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 